สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีทักทายไปทางช่อง YouTube บองดำ อินดี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook บองดำ อินดี้ด้วยแล้วกันครับ พี่น้องครับ ผมมาเจอรถหล่อครับผม ประสงค์ภาพยนตร์แอนกระแสไฟนะครับ หรือของกำนันยุ่งครับผม โอ้ย สะออนเลยครับพี่น้อง มาเจอรถแต่ละคันของทีมงาน PS Power นะครับโอ้แจ่มๆทั้งนั้นเลย สัมภาษณ์ อ่าคน ทีมงานเขาหน่อย โอ้อาจารย์ทำไมรถหล่อจัง สวัสดีครับผมทีมงาน PS Power ของกำนันยุ่งนะครับ
ครับผม
อาจารย์คันนี้มาปล่อยกระแสไฟให้ทางด้านฝั่งไหนครับ
ยังไม่ทราบเหมือนกันครับ เพราะว่าเขายังไม่แจ้งมาครับ
อ๋อ ผมคิดว่าน่าจะเป็นฝั่งนี้หรือเปล่า ฝั่ง อ่า ฝั่งเครื่องเสียงฝั่งนี้หรือเปล่า รอดู
ใช่ครับ รอที่เจ็ด
มากี่คืนครับนี่
สองคืนครับ
สองคืน
ครับผม
โอ้โห เครื่องปั่นกี่กิโลครับคัน
อ่า อันนี้ สองร้อยห้าสิบ ครับ
สองร้อยห้าสิบ
ครับ
อ่า ห้องตัวนี้เป็น
นี่เป็นห้อง
ห้อง
วี พี ครับ
ห้อง วี ไอ พี
สำหรับห้องนอน ตู้นอน
ห้องนอนตู้นอน
ใช่ครับ พาชมก็ได้
โอ้โห นะมาแล้วได้ชม โอ้โห เปิดให้ชมด้วย ขอบคุณมากครับผม นี่ฮะ โอ้โห มีแอร์ สุดยอดเลยครับ พอทราบราคาไหมครับว่าทำหมดเท่าไหร่ห้องนี้
โอ้ ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ทราบเหมือนกัน
ครับผม
อ่าโอเค ไม่เป็นไรครับผม อ่ะคงจะรู้จักกันดีเนาะทีมงาน PS Power นะครับ ของท่านกำนันนะครับ อ่า เป็นที่รู้รู้จักกันกว้างขวางพอสมควรนะครับ สุดจัดมากหล่อด้วยครับ คันนี้ โอ้โห แบบ กำนันจัดให้ทีมงานแบบแจ่มมาก ๆ ครับ เนี่ยฮะ PS Power ประสงค์ภาพยนตร์แอนกระแสไฟนะครับ สุดจัด หล่อมากครับ แจ่มๆเลย เด็ดเลยคันนี้ มาเดี๋ยวพาไปชม เจ้าใหญ่ครับ แต่ยังไม่ลงครับผม ฝั่งนี้จะเป็นโซน อ่าของทีมงานเครื่องไฟ ทีมงานหนังมากกว่านะครับ เราอยู่กันที่งานมหกรรมเครื่องเสียงรากหญ้าจังหวัดกาญจนบุรีครับ เกือบลืมบอกไปนะฮะ โซนฝั่งนี้น่าจะเป็นวันที่สามครับผม วันที่สามได้ประลองเสียงกัน ตอนนี้ก็มากันเล็กๆน้อยๆไม่กี่เจ้า อร่อยไหมอาจารย์ แซ่บบ่
ทานข้าวครับ
โอ้ทีมงาน
แสงสุรชัยครับ
อะไรนะครับ
ทีมงานแสงสุรชัย
แสงสุรชัย ผมว่าอาจารย์น่าจะใช้ของ Heritage แน่นอนเลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำไมถึงชอบยี่ห้อนี้ครับอาจารย์ ถามความรู้สึกหน่อยเอาถามความรู้สึก
สวัสดีครับกับบรรดา
แรงดีครับ
แรงดี
ผู้ประกอบการนะครับในส่วนของแสงสีเสียง
วันนี้อาจารย์ลงกี่ใบ
เหรอฮะ
นะครับที่เดินทางมา
งานงานนี้อาจารย์ลงทั้งหมดกี่ใบ
นะครับ demo นะครับใน
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ใบ
วันนี้นะครับกับมหกรรมนะครับเครื่องเสียงรากหญ้าครั้งที่ห้า
โอ้ แจ่มเลย นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูขุมพลัง
โดยทางด้านคณะผู้จัดนะครับก็เช่นเคย
กับ อ่าตู้นะครับ
ทีมงานเดิมนะครับที่ได้เรียนเชิญนะครับสำหรับทางด้านทุกท่านนะครับที่เดินทางมาร่วมสนุกกันนะครับในวันนี้เราถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับแล้วก็
ดอก แปดจุดเก้า
นะครับขอความรู้นะครับจากทางด้านผู้รู้นะครับเพื่อไปเป็นการปรับปรุงนะครับในระบบของ system ของท่านนะครับได้มีการพัฒนานะครับเกิดขึ้นนะครับในการทำงานในท่านทางด้านระบบแสงสีเสียงนะครับ
โอ้โห พี่น้องเอ้ย โอ้ บิ๊กมากครับ
หลายๆทีมงานด้วยกันนะครับที่วันนี้เดินทางกันมานะครับถือได้ว่ามาร่วมสนุกกันแล้วก็
โอ้โห
ร่วมกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับหลายๆทีมงานตรงนี้นะฮะก็ขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านกันด้วยกันแล้วกันนะครับในช่วงแรกๆนะครับเดี๋ยวเรา
ระบบเสียง Heritage นะครับ ดอกฮอนเป็นของ Nexon นะครับ
จะขออนุญาตนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับเพื่อเป็นการถ่ายรูปนะครับ
ตู้เป็นแปดจุดเก้าลิตรนะครับโอ้
ในส่วนของการจัดการในครับในในครั้งในครั้งนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับเรียนเชิญพี่เอก
แจ่มๆเลย รถขุมพลังน่าจะมาตามหลังนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอ่า
คณะผู้จัดครับเชิญครับพี่ๆทุกคนเลยนะผมเรียนเชิญด้านหน้าครับร่วมกันถ่ายรูปสักนิดนึงครับ
ขนตู้มาเดี๋ยวก็คงจะลงครับผมพักกินข้าวก่อนนะครับ
เชิญครับ ด้านหน้าเลยครับ
โอ้ใช้
เอาตรงตู้คอลัมน์เนี่ยสวยดี
ของแต่ละอย่างนะครับแจ่มมาก
อ่ะรีบนิดนึงแล้วกันนะครับ อยู่ใต้ฟ้าก็ไม่ต้องกลัวอะไรกับฝนครับ
โอ้ฝน ฝนก็เริ่มมาแล้วครับนะ
เมื่อวานผมผ่านมาหนักกว่านี้เยอะ
ตอนนี้มา ทีมงานเครื่องไฟก็มาประมาณสองเจ้านะครับมาลงของไว้แล้วนะครับ
ไม่ต้องห่วงนะฮะ เอาด้านในก็ได้ครับพี่เอกพี่ต้นว่าไงฮะ
ฝั่งนี้โซนนี้จะเป็นวันที่วันที่สามครับวันที่สามลั่นเลยครับ
มายัง ทีมงานคุมผ้าใบก่อนนะครับ power ของท่านนะครับ
วันนี้จะเป็นโซนฝั่งนู้นครับของเครื่องเสียง
คุมผ้าใบก่อนนะฮะ
คอนเสิร์ตเครื่อง เครื่องเสียงแบบ
ไม่เป็นไรแน่นะ แต่เดี๋ยวทีนะฮะ
กลางกระดาษนะครับแต่ฝั่งนี้จะเป็นแนวเครื่องไฟ สายโหดนะครับ
พร้อมหรือยังครับ
โอ้
คณะผู้จัดครับ
แจ่มเลยนะครับดอกไอบ้า
คณะผู้จัดครับเชิญครับ
ฮอนเน็กซอนนะครับ ลงแล้วไว้สามเจ้าจ้าสวัสดีครับผม
ฮัลโหล
ว่าจะกลับบ้านวันนี้แต่ดูท่าทางแล้วสงสัยจะได้นอนนี่อีกคืน
อาเรียนเชิญครับผมพี่ๆทุกคนครับเชิญด้านหน้าครับผมครับ
<laughs> รอชมฝั่งนี้ ฝั่งนี้น่าจะเป็นพรุ่งนี้เนาะวันที่สาม
พี่พลครับเชิญครับ
อ่าครับผมเดี๋ยวรอชมดีกว่า
พี่นกครับพี่จิมมี่ครับเชิญครับ มา
เอาเขาฝั่งนู้นเขาจะลั่นเลยบ่
เชิญครับพี่เอฟครับเชิญครับเชิญครับ
อ่ามาดูขุมพลังอู้วอเทคครับพี่น้อง
พี่ๆอยู่ด้านหลังด้วยนะครับเชิญครับผมถ่ายรูปด้วยกันสักนิดนึงครับ
แจ่มเลย
แต่ละคณะผู้จัดครับ มาถ่ายรูปเลย
นี่ วอเทคครับ
พร้อมเลยครับพี่ๆทุกคนครับเชิญได้เลยครับ
นี่ run sound การไฟฟ้านะพี่น้องอาจารย์อยู่ที่ไหนครับ
ด้านหลังทุกคนครับผมเชิญทั้งหมดครับ
อยู่ที่ไหนครับอาจารย์
อยู่อ่าบ้านเก้าครับ
อ่าแพรพลอยมิวสิกนะครับ
บ้านเก้า อ๋ออ่ะ
ซี ดับเบิลยู นะครับเชิญครับ
อืมแล้วก็ฝั่งนู้นด้วยเจ้าของไม่อยู่นะครับเจ้าของมาลงไว้แล้วก็กลับบ้านกันครับ
เชิญฮะเชิญครับพี่บอลเชิญครับผมมาก่อนเลยครับ เดี๋ยวให้พี่นกอ่าพี่นกมาด้วยเชิญครับเชิญครับ
ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้องเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะ
ถ่ายรูปให้ด้วย
อ่ะ
เดี๋ยวพี่นกถ่ายใช่ไหมครับโอเคครับได้
นี่ฮะ ฝั่งนี้จะเป็นโซน
เชิญครับเชิญครับ
เครื่องไฟเครื่องเครื่องหนังนะครับหนังกลางแปลงนะครับ
ด้านหน้าครับ
ก็จะเป็นออกสายโหดสายโหดหน่อยครับฝั่งนี้
เพื่อเป็นการเปิดงานนะครับในวันนี้นะครับเพื่อเป็นการ demo นะครับวันนี้หลายสิบทีมงาน
แต่สายฟังนิ่มฟังสบายต้องไปฝั่งนู้นครับผมนะ
นะครับบางคนบางท่านอาจจะติดภารกิจการงานกันบ้างอะไรกันบ้างนะครับในช่วงของรอบเช้านะครับเดี๋ยวรอบบ่ายของเราเดี๋ยวจะมีนะครับบุคคลที่เดินทางมาให้กำลังใจกันนะครับ
เดี๋ยวก็ ทยอย ถ่ายช่วง demo ว่าแต่ละเจ้าเสียงเป็นแบบไหนให้ฟังครับทางคลิปนะครับ
อาเชิญด้านในดีกว่าฮะด้านในตรงนี้ดีกว่าครับเชิญครับ
อันนี้มาชมพาชมบรรยากาศแบบ ฝั่งนี้นะครับ
ผมว่า ง่ายกว่า
แบบ ยังไม่มาลง
ขอโทษครับขอโทษครับ
กัน
ผิดกูผิดเองฮะ
กันนะครับน่าจะลงวันที่สามเลย
กูไม่น่าเลย
หรือไม่ก็เย็นๆนี้ก็น่าจะทยอยมาลงกันครับผมอ่ะ
ตรงนี้เลยครับผมตรงนี้เลยฮะ ตรงนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หันหน้าหน้าไปทางนู้นครับ พี่เอกเชิญอันนี้ครับ